ครับสวัสดีครับผม วันนี้ผมพาดู รถโตโยต้า อยากจะรู้ว่าเดิมหรือไม่เดิมเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูสำหรับ5จุดหลักๆเดี๋ยวลำดับแรกเดี๋ยวผมพามาดูห้องเครื่อง ว่า สภาพเดิมๆจะเป็นยังไง มาตามมา สำหรับ พวกสายโตโยต้าห้องเครื่องสภาพสีจะด้าน สีจะเดิมๆ ด้านคานหน้า เบ้าโช้ค เม็ดอาร์คจะอยู่ครบ น็อต สวยจะไม่ขยับ น็อตฝาเดิมไม่ขยับ สติกเกอร์มอกอยู่ครบ และหลักๆจะต้องมีฝาจะต้องมีตาโตโยต้า แล้วสำหรับ ดูว่าแก๊สหรือไม่แก๊สให้ส่องเข้าไปดูข้างใน ถ้าแก๊สจะมีรูเจาะ มีการอุด บางช่างเขาจะใช้ ตัวน็อตอุดบ้าง ตัวซิลิโคนอุดบ้าง เดี๋ยววันไหนถ้าซื้อรถแก๊สมา จะมาเอาให้ดู เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวพาไปดู ด้านข้าง มา พามาดูข้างประตู สำหรับรถเดิมๆเราดึงเม็ดอาร์คได้เลยปืด เม็ดอาร์คประตูจะคมกริบ อยู่ครบ ทุกเม็ด และเม็ดจะต้องคมแบบนี้ โอเค จะต้องเป็นแบบนี้ทุกประตู เดี๋ยวพามาดึงทุกประตู ปึ๊บนี่ เม็ดจะต้องคมแบบนี้ทุกประตู คราวนี้เดี๋ยวพาไปดูฝาท้าย ต้องแบบนี้ ลำดับแรกดู ความเรียบร้อย ดูฝามอก และดูโตโยต้า จะต้องมีตาโตโยต้าคือฝาแท้ น็อตฝาไม่ขยับ ดูรางน้ำ รางน้ำจะต้องมีเว้าแบบนี้ มีเม็ดอาร์คยิงแบบนี้ รางน้ำจะต้องไม่ถูกพ่น ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวา คราวนี้เดี๋ยวมาดู นี่ด้านล่าง จะต้องซ้ายขวาจะต้องมีตัวยาครบ สีจะต้องเป็นสีไข่ไก่ และสังเกตว่าถ้ารถเคยแก๊สจะถูกเจาะรู ถ้าเคยติดแก๊สถังโดนัทมาจะถูกเจาะรูด้านบน แต่ถ้า เคยติดแก๊ส ถังเล็กๆมา จะถูกเจาะรูด้านล่าง เป็นสอดด้านล่าง ให้สังเกตกันดูอีกที คราวนี้เดี๋ยวพาไปดูด้านข้างรถอีกฝั่งนึง ก่อนซื้อรถจะต้องดึงประตูดูทุกคัน เม็ดอาร์ตจะต้องคมแบบนี้ คราวนี้มาดูจุดสำคัญ จุดหลักๆสำหรับ โตโยต้า Vios สาย โตโยต้า จะต้องมีสติกเกอร์เพจตัวนี้ ตัวนี้คือสติกเกอร์นะครับ จำไซส์ดีๆ จะต้องไซส์พอดี จะต้องไม่เล็กกว่านี้ ถ้าเล็กกว่านี้แสดงว่าถูกแกะมาแล้ว แสดงว่ามันจะไม่เดิม เม็ดประตูเหมือนกัน เดิมสนิท จะต้องคมกริบแบบนี้ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ให้ดูว่า ถ้าจะเลือกซื้อ โตโยต้า จะต้องดูแบบไหน ดูหลังแบบไหน ดูว่าเคยแก๊สยังไง สำหรับคลิปนี้ ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ โปรดติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ